วันนี้ขอบอกว่าบรรยากาศส่วนตัวสุดๆนะครับผมขนมนมเนยพร้อม น้ำชาอร่อยมาอุ่นๆอย่างดีแต่อ้างว้างอ่ะ ห้องหกเสือนี่มันกว้างไปนะฮะสำหรับพี่เลสคนเดียวเฮ้ยทุกคนไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
คุณเรเฮดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไร
เรามาจากรายการฮอบบี้ดันเซ
นะ
อ้าวเอ้ย
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนครับ
งงอะสิงงอะสิไม่คุ้นเลยดิ
งงอะดิ ไม่เคยเจอใช่ไหมล่ะ
ไม่เคยไม่รู้จัก
มันใช่
งงทำไม
สวัสดีค่ะ
อ่ะนั่นนั่นนั่นครับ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 เชิญ
ใครมาอีก
จอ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 
เชิญเชิญเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวสวัสดีคุณกุ๊ดโฮป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอะไรของหล่อนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
คุณโฮปครับคุณโกโฮปสวัสดีครับ
จาก Morning Peace นั่นเองเย้
ไม่ พอค่ะ
ผมยังงงอยู่เดี๋ยวก่อนครับผมถามหาทุกคนที่เป็นอนิเมะครับ
ก็นี่
แล้วเขา
เดี๋ยวทุกคน ลืมผมไปได้ยังไง ตายแล้วรายการ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผิด
นี้
ไม่ใช่รายการคุณ
รายการกันหรือเปล่า
โปรดปรานที่สุดของผมเลยเนี่ย
ไม่ใช่รายการคุณไม่ใช่รายการกลับเข้าไป
ฮะ รายการผมดูดิ
กลับเข้าไป
ดูสิสาวๆเพียบเลยเออก่อนเลยก่อนเลย
นี่ที่ผู้แมนจริงเหรอ
ใช่สิเนี่ยผมมา
ขอขอขอ
กินขนมกับสาวๆ
อุตส่าห์มาวันนี้แล้วขอกระชาก
โอ้ย้
โอ
เอาทักทายกันก่อนนะครับผมว่านิชินะครับผมวันนี้ก็
เอ๊สวัสดีค่ะ
ถ้าจะเคยติดตามในอนิเมะมาเรื่อยๆแต่ผมว่ามาเป็นพี่นันในร่างผู้หญิงนะฮะ
ต้อง
นะครับผมเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะคุยกันนะฮะเหมือนเดิมว่าผมอนิเมะของเราต้องมีการไล่คาถาเปิดรายการกันก่อนด้วยเริ่มเลยดีกว่าจ้า
เมื่ออนิเมะ
เรื่องดัง
เจอกับกูรู
ตัวเทพ
ก็เกิดเป็นอนิเมะ
อนิเมะ